สิวิธีการพับผ้าทำไงครับ
นี้ อย่างนี้
อ๋อพับแขนแล้วพับปกเหรอครับ
อย่างนี้
อ๋อครับโอเคโอเค
อย่างนี้
อือหือ
อย่างนี้
โอ้ใครสอนนนท์นะลูก
คิดเอาเอง
คิดเอาเอง มีด้วยเหรอคิดเอาเอง
อือฮึ
อันนี้พับสวยกว่าแม่เหรอ
อือฮึ
มากๆเลยเหรอ
มาก
Are you sure?
ชัวร์
Sure โอ้โห ได้ครับต่อไปจะพับแบบนี้ใช่ไหม พับเสร็จแล้วเอาไว้ไหนอะลูก อ๋อโอเคโอเค
ถ้าตัวใหญ่อย่างเงี้ยแม่ต้องทำอย่างนี้ก่อน
ทำไงอะตัวใหญ่อะ
นี่
อ๋อพับแขน พับแขนเข้ามาใช่ไหมครับ
พับตรงนี้มันเข้ามาก่อน
ครับ
และก็ตามตรงนี้
อืมไอ้นี่เขาเรียกอะไรอะเนี่ย
โต๊ะ
โต๊ะไม่ใช่ที่นนพับพับอยู่เนี่ยอันนี้อะไรอะลูก
เสื้อ
อ๋อสีอะไรอะไร
White and blue
White and blue อ๋อเสร็จหรือยังครับ โอ้โหเรียบกริบเลย โอเค ได้ได้ต่อไปนี้แม่ก็จะพับแบบนี้เนาะ
ส่วน กางเกงแม่
ไหนกางเกงพับยังไง อ๋อพับขาเข้ามาพับเอวเข้าไปอ๋อโอเค ได้ได้ได้ เสร็จยังอะ
ใส่แล้ว
เสร็จแล้วเนาะ